สวัสดีนะคะเด็กๆในวิชาภาษาไทยกับคุณครูพนี คนเดิมเจ้าเดิมนะคะอ่าเราไปดูที่ เนื้อหาที่ครูจะสอนนักเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องรอหันก็คือรอเรือสองตัวนี้อ่านว่ารอหันนะคะรอหัน นะเนื้อหาของรอหันก็มีอะไรบ้าง อ่าในเนื้อหาของรอหันก็จะมีวิธีการอ่านอยู่สองชนิดนะคะจะมีวิธีการอ่านอยู่สองชนิดก็คือชนิดที่หนึ่งคำที่ใช้รอหันไม่มีตัวสะกด ชนิดที่สองคำที่มีรอหันมีตัวสะกดนะคะที่ใช้รอหันมีตัวสะกด อ่าไปดูวิธีการอ่านอ่านแบบใดอ่าไปดูชนิดที่หนึ่งก่อน คำที่ใช้รอหันไม่มีตะกัวสะกด จะอ่านออกเสียงเหมือนผสมเสียงอะและมีเสียงตัวสะกดในมาตรากลมาตรากลก็คือตัวนอนหนูนะคะตัวนอนหนู อ่ะเราไปดูตัวอย่างที่ครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะตัวอย่างคำอ่านตามเลยนะคะ มันญาติอ่านว่ามันญาติ จันยาอ่านว่าจันยา ขันอ่านว่าขัน สวรรค์อ่านว่าสวรรค์ สรรพากรอ่านว่าสรรพากรเห็นไหมคะดูเป็นมาตราแม่กลทั้งนั้นเลยนะคะนักเรียนดูที่คำอ่านนะคะดูที่คำอ่านเป็นมาตราแม่กลเท่านั้นไม่มีตัวสะกด มาตราอื่นเลยไปดูชนิดที่ สองดูที่ คำที่ใช้รอหันมีตัวสะกด อ่านออกเสียงเหมือนผสม เสียงอะและมีเสียงตัวสะกดตามมาตราตัวสะกดของคำนั้น เห็นไหมคะ เป็นตัวสะกดของคำนั้นที่เขาให้มาไม่ใช่แค่แม่กลแม่เดียวนะคะมีแม่อื่นด้วย อ่ะดูตัวอย่างที่ครูนำมาให้นักเรียนอ่านนะคะ คำที่หนึ่ง อ่านว่ากรรมการนะอ่านว่ากรรมการ ธรรมดาอ่านว่าธรรมดา วันณคดีอ่านว่าวันณคดี อุปสรรคอ่านว่าอุปสรรค ผิวพรรณอ่านว่าผิวพรรณนะคะ อ่านตามคำที่เขาให้มาจะไม่กำหนดว่าเป็นมาตราตัวสะกดแม่ใดเท่านั้น คือจะแม่อะไรก็ได้คือคำที่รอหันมีตัวสะกดนะคะอ่าเด็กๆจำกันได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นอันสุดท้ายแล้วเนาะที่ใช้ตัวรอเรือสองตัวอันแรกคือบอะนอบันกับบรอหันอันนี้อันที่สามรอหัน อ่าเด็กๆคงจะจำก็ได้นะคะ อ่าเรามาฝึกคำอ่านที่ใช้รอหันมีตัวสะกดกัน ดูนะคะ กรรมการกรรมพันธุ์ กรรมวิธี กรรมสิทธิ์ จักรพรรดิ ทัศนะ พรรณนา บรรพกาล บรรพชน บรรพชา บรรพบุรุษ วัฒนธรรม มัคคนายก วรรคตอน วรรณกรรม วรรณคดี วรรณยุกต์ สรรพนาม สุพรรณบุรี นิทรรศการ เด็กๆฝึกอ่านกันนะคะ จะได้เก่ง อ่านหนังสือได้เก่งนะคะ ฝึกอ่านด้วยนะคะ อ่า เราไปดูทบทวนกันก็คือการฝึกทำการบ้าน ง่ายนิดเดียวไม่ยากเลย อ่า การบ้านของคุณครูไม่ยาก อย่าลืมงานเก่านะคะ ส่งมาด้วย อ่า คำสั่งเติมคำที่ใช้รอหันในช่องว่างให้ถูกต้อง ครูจะมีมาให้แล้ว เด็กๆเติมให้ถูกนะคะ ควรจะเติม ตัวไหนดี รอหันตัวไหนดีบ้าง อ่า และเราก็จะเจอกันใหม่ในวัน อะไรคะ ต่อไปนะคะ วันศุกร์ อ่า สวัสดีนะคะเด็กๆ